อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว เติมไวนะคะ และร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยสำหรับใครนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกมนะคะ ถ้าเติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเซฟกันไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเซฟแปะ contact ไว้ที่ description แล้วนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาสุ่ม skin นะคะ ตัวใหม่กันเนาะนะคะ ก็หมวด skin หรือในส่วนของ part ที่เป็น skin เนาะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีไม่ได้เลยทุกคน ตัวละครจะเป็นยังไงนะคะ แต่ skin ต้องมีไว้ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่ม skin พร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะเกลือแค่ไหนไปดูกันเลย สีแดงว่ะ
เดิมเลยเปิดไอ้ตะกี้เดะเลย
<laughs> เฮ้ย
อ๋อเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อ๋อ ถ้าได้เอ้ยเหมือนเนี่ยเหมือน Kingdom เลยพี่
ตัวโปรดกูมาแล้วเว้ย
พี่หนูบอกเลยนะเหมือน Kingdom เลยก็คือเศษอ่ะจะได้เหมือนเศษหนึ่งใช่ปะแล้วก็ตัวที่มันเป็นระดับอื่นก็จะได้เศษเพิ่ม แล้วก็ถ้าเกลือมากๆแล้วก็แลกเศษได้ อืม แล้วเขียวแบบเขียวแบบ
โอ้ โอ้ ถ้าพี่เข้ามาแล้วเห็นตัวนี้เปลี่ยนนะ พี่จะขายดี
<laughs> พี่คิวค่ะมันอยู่ที่จอใครจอมัน
เฮ้ยสีทอง
ไม่มันทองอยู่แล้วนี่ตัวชมพ
เนี่ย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 ู อันเนี้ยได้ละ
เฮ้ย epic ปะ
เออเนี่ยอีพิก
เฮ้ย เราได้ epic เลยเหรอ
ไหนสักชุด อ๋อคาเป็นโย่ว่ะ
อุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ พี่หนูว่ามันเราต้องเป็น main ตัวนี้แล้วปะ
ไม่รู้
<laughs> เอ้า ได้ skin น้องมาด้วยไง
ก็ยังขาดนี่อยู่ดี
เอ้ยแต่ทำไมมันได้ง่ายจังอะ
อย่าทัก
<laughs>
ทักทำไมนี่การันตีก็ไม่มีนะ
พี่คิวหนูขอแก้ตัวได้ปะ
ไม่ได้ละอันนี้คอมมอนละ
พี่คิวหนูขอแก้ตัวได้ไหมเหมือนหนูยังไม่พูดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา ได้แค่แหล่ <coughs> เฮ้ยตัวใหม่
เอ้ย มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ทุไอ้ทุเรียนอะไอ้ยิงปืนอะ
เอาหรอโอ้โหดูเปลี่ยนลุคสุดๆเลยนะ
เนี่ยยังไม่ได้กีตาร์เลยอยากได้กีตาร์โว้ย
เอออยากได้กีตาร์โว้ย
ไม่ได้กีตาร์เลยเฮียเลเนี่ย ก็ขยันทำแอนิเมชันใหม่เลย
ใช่ ถ้าเป็นของคิงดอมก็จะเป็นอีก feeling หนึ่ง
เฮ้ยเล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 
หนูว่ามาแน่กีตาร์มาแน่ อันนี้แหละ
คุย
เข้าลายไงเข้าลายปะ
เอออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันยิงปืนอะ
อืมเป้งไงพี่เป้งไงเป้ง
อันนี้มันไม่มีเป้งไงดิ อันนี้มันมีแต่กุริงกุริงอะ
จิ้ม
แปลก
เออ
ฮ่าฮ่ามาแล้ว
นี่ไงโอ้โห เราเมนกีตาร์จะไม่มีได้ไงวะพี่
จริง ได้อย่างไร
จริง
แต่ตอนเนี้ยไอ้เฮีย epic มาที อย่าซ้ำก็พอกูขอแค่นี้
จิ้ม ปิ้ง
โอ้โห แรงแรงก็ข้าม
เออพี่ดูซิว่าเราได้กี่เศษแล้ว ซ้ายมืออ่ะ ซ้ายซ้ายเลนอ๋ออ๋อมันแลกมันแลกได้เจ็ดสิบสองเห็นปะ
สามสิบ เออ
ไป
ไปกันต่อ
อุ้ยได้ ได้ได้น้องตัวใหม่แล้วก็ดีใจ ได้กีตาร์แล้วก็ดีใจอ๋อของแบล็คเบอร์รี่มันยังไม่มีเนาะ
บีบียังไม่มา
จิ้ม
แรง ตัวใหม่
นี้โอ้โห skin เหมือนคิงดอมเลย
คนคุก
คนคุก <laughs> คนคุก skin แบบว่า skin แบบตัวอันเดิมสวยกว่าดู แต่มันน่ารักนะดูสิ
แรง
อุ้ย น่ารัก <laughs> น่ารักอ่ะออกว่า
หมาป่า หมาป่าไอ้เหี้ย
นี่ดู
จะได้ไหมเนี่ยเลมอนเนี่ย
ไปกันต่อ
อย่างนี้ก็เรียกมันมินเนี่ยนไม่ได้แล้วนะถ้างั้นอ่ะ
ใช่มันมันเราต้องเรียกเป็นสุดหล่อดิพี่
ดึงจากเส้นนี้ หนักหนักกว่าเดิม
<laughs> นี่ไงนักกล้ามพี่อะออกมาสองอันเลย
อะไรเนี่ยต้องเอาไปแลกจริงๆแล้วเนี่ย
เหมือนคิงดอมเลยค่ะ
โอ้โหแลกอีกแล้ว ห้าสิบห้า ไข่ทั้งสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็คือตีต่ำๆคือสามรอบ สามรอบ น่าจะน่าจะได้แลกอยู่นะ
อืมอืมเออวันรอบ
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ออกอ่ะน่าจะได้แลก
อืม บ้าก็ต้องออกสิ จิ้ม
เว้ย
ตีว่าเราได้ตัวละโลละห้าห้า
ใช่อย่างต่ำคือห้าถ้าได้ซ้ำหมด
ใช่
เนี่ยอันนี้ได้หก
อุ๊ยกว่าไปกินไง มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือสี่เหลือสี่เลย
แต่มันน่ารักไงดูน่ารักดี
ออกยากอยู่นะทำเป็นเล่น
ตอนแรกฉันนั้นไง
ขาดหนึ่งจะเปิดต่อหรือจะเอาแรก
ก็กดก็กดห้าเลยกดห้าเลยก็ได้มั้ง ต่อให้พี่ไม่แลกวันนี้เดี๋ยววันอื่นพี่ก็อาจจะถ้าเกิดตอนที่เวลามันมีตัวใหม่มาเดี๋ยวก็ต้องแลกอยู่ดี
ตอนนี้
อืมมันจะสะสมได้พี่ไอเดีย
เอ
เฮ้ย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 
อ มาที มาทีมาทีมาที ไอสัตว์มาทีวัยรุ่น
เฮ้ย
มาทีมาทีมาที
มาจริง
อย่าซ้ำห่วยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ำเจ็ด
ได้ต้องสิบเศษเลยนะพี่คิว
เออเออเออสิบเศษก็ดีแรกเลย
โอ้โหสุดหล่อ สุดๆตัวเนี้ย
จ้าบจัดโคตรจ้าบ
จริง
มันคือมันคือมันคือของแต่งชนชั้นเว้ยเซฟต้องเข้าใจนะของพวกเนี้ย แรก แรก
แรก น้องคาโมไมล์ก่อนไหมน่ารัก พอแรกคาโมไมล์แล้วออกอีพริกป่นเอ้ยพอแรกคาโมไมล์แล้วเดี๋ยวได้คาโมไมล์เชื่อหนูไหม
มันหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วโอเค น่ารักดูดิ โอ้โห นอนเมด จบไปแล้วนะคะกับโปรเจกต์สำหรับการสุ่ม skin ของเซฟนั่นเองนะคะเหมือนจะ ขาดตัวเดียวมั้งไม่แน่ใจว่าขาดน่าจะขาดพริกป่นไม่ก็ไม่ขาดแล้วเนาะเมื่อกี้นะคะก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวรอดูกันในครั้งหน้านะคะอ๋อแล้วก็ลืมค่ะ skin ของน้องครีมโซดาด้วยที่มาของกิวนะคะก็ยังไงก็รอดูครั้งหน้าเนาะว่าจะมี skin ไหนที่เข้ามาอีกบอกเลยนะคะว่ายังมีอีกหลาย skin แน่ๆเลยที่จะเข้ามาหรือในธีมของฮาโลวีนนะคะรอดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย